ค่ะนักเรียนคะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็จะยังอยู่ที่การแก้อสมการเช่นเคยนะคะแต่ว่าการแก้อสมการนะคะในสไลด์นี้นะคะจะเป็นอสมการกำลังสองขึ้นไปนั่นเองนะคะ เรามาดูโจทย์แรกกันเลยนะคะอสมการกำลังสองนะคะ โจทย์แรกนะคะ x ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกสองนะคะอสมการนี้นะคะสองการแยกแยกตัวประกอบอันนี้นะคะทำไมถึงเป็นสมการกำลังสองนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่านะคะ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสองนะคะอันนี้เป็นการแยกตัวประกอบออกมาจาก x กำลังสอง ลบ x ลบสองนั่นเองนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นนะคะหลักการแก้อสมการกำลังสองเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เริ่มต้นที่การแยกตัวประกอบก่อนนะคะทีนี้ การแยกตัวประกอบเนี้ยเราก็จะต้องมาวิเคราะห์คำตอบนะคะในรูปแบบนี้นะคะนั่นก็คือการที่วงเล็บแรกคือ x ลบหนึ่งเนี่ยคูณกับวงเล็บที่สองคือ x บวกสองคูณแล้วได้ผลลัพธ์น้อยกว่าศูนย์นะคะตามตามที่โจทย์นะคะให้มานะคะคูณได้น้อยกว่าศูนย์แสดงว่าคูณแล้วติดลบคูณแล้วติดลบนั่นแสดงว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งจะต้องติดลบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูปแบบการวิเคราะห์คำตอบนะคะรูปแบบแรกนั่นก็คือถ้า x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ แล้วแสดงว่า x บวกสองเนี่ยต้องมากกว่าศูนย์เพราะว่ามันคูณกันแล้วมันก็จะได้จำนวนที่ติดลบก็คือจำนวนที่น้อยกว่าศูนย์หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะอาจจะเป็นไปได้นั่นก็คือถ้า x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์แล้วแสดงว่า x บวกสองเนี่ยนะคะจะต้องน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีคำตอบนะคะให้เราวิเคราะห์อยู่สองนะคะสองลักษณะสองลักษณะนี้นะคะะทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ต่อนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะอันดับแรกนะคะถ้า x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์นะคะถ้า x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ นะคะแล้ว x บวกสองเนี่ยมากกว่าศูนย์นะคะะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ หรือนะคะแบบที่สองถ้า x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์แล้ว x บวกสองน้อยกว่าศูนย์ อ่าอันนี้คือทั้งสองกรณีที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะแสดงว่านะคะถ้า x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์เนี่ยแสดงว่า x น้อยกว่าหนึ่ง นะคะ อ่าต่อมานะคะ x บวกสองมากกว่าศูนย์ก็แสดงว่า x เนี่ยจะต้องมากกว่า ลบสองนะคะอันนี้เคสที่หนึ่งนะคะกรณีที่หนึ่งนะคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะจะได้ว่านะคะเราเอานำมาเขียนต่อกันนะคะนำมาเขียนเชื่อมกันเครื่องหมายเชื่อมกันนะคะเราก็จะได้ว่าลบสองเนี่ยน้อยกว่า x น้อยกว่าหนึ่งอ่าทีนี้เมื่อเราได้ลบสองน้อยกว่า x น้อยกว่าหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะอ่าที่อยู่ เคสกรณีแรกนะคะเราวิเคราะห์จบไปต่อมากรณีที่สองนะคะ ถ้า x ลบหนึ่งเนี่ย มากกว่าศูนย์ก็แสดงว่า x มากกว่าหนึ่งต่อมาแล้ว x บวกสองน้อยกว่าศูนย์ก็แสดงว่า x น้อยกว่าลบสองอันนี้เป็นเคสที่สองนะคะอ่ารูปแบบที่สองอันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่ง นะคะทีนี้เราก็นำ ทั้งทั้งสองกรณีนี้นะคะมาเขียน บนเส้นจำนวนนะคะ กรณีแรกก็จะได้แบบนี้นะคะต่อมากรณีที่สองนะคะก็จะได้ แบบนี้ นะคะก็จะได้แบบนี้อ่ะทีนี้ เราจะมาดูว่าแล้วคำตอบไหนถูกนะคะเราก็มาดำเนินการตรวจคำตอบนะคะกรณีแรกก็คือจำนวนที่อยู่ระหว่าง ลบสอง กับหนึ่งนะคะจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสองกับหนึ่ง เราลองมาตรวจคำตอบกรณีแรกดูนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสองกับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นศูนย์ อ่าเราตรวจคำตอบเราก็นำ x เท่ากับศูนย์เนี่ยนะคะแทนลงในโจทย์นะคะ แทนลงในโจทย์ของเราอ่า ก็นำมาแทนในอสมการตามโจทย์นะคะ จะเห็นว่าถ้า x นะคะเท่ากับศูนย์เนี่ยนะคะแทนในอสมการนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ลบหนึ่ง คูณกับศูนย์ บวกสองนะคะนักเรียนคะ ศูนย์ลบหนึ่งเนี่ยก็จะได้ติดลบหนึ่งนะคะศูนย์บวกสองเนี่ยก็จะได้สองนะคะเพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณกับสองเนี่ยนะคะได้ค่าที่เป็นติดลบแสดงว่าได้ค่าที่น้อยกว่าศูนย์จริงนะคะน้อยกว่าศูนย์จริงอ่านักเรียนดูนะคะ อ่าเนี่ยนะคะเพราะว่าเนี่ยคูณแล้วนะคะได้ค่าที่มันน้อยกว่าศูนย์จริงนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้คือ กรณีที่หนึ่งต่อมามาตรวจคำตอบนะคะกรณีที่สองนะคะกรณีที่สองเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อดูนะคะตรงนี้ ตรงนี้หมายถึงคำตอบที่เป็น จำนวนที่มากกว่าหนึ่งเราก็ยกตัวอย่างมาเช่นเป็นสองแล้วกันนะคะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งเช่นสองอ่าเราก็นำสองนะคะมาแทน นะคะมาแทนค่าลงในโจทย์นะคะ อ่า ถ้าเราเอาสองนะคะเอาสองมาลบหนึ่งนะคะแทนในวงเล็บนี้นะคะสองลบหนึ่งเราก็จะได้หนึ่ง นะคะต่อมาเอาสองมาบวกสองก็จะเป็นสี่เพราะฉะนั้น พอคูณกันแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ค่าที่น้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น จึงไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้น จากการที่เรานำคำตอบตรงนี้ลองมามาตรวจคำตอบเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าตรงนี้นะคะไม่จริงดังนั้นนะคะเซตคำตอบนะคะของสมการนี้นะคะจึงสรุปได้ว่านะคะเซตคำตอบคือเซตของ x นะคะโดยที่ลบสองน้อยกว่า x น้อยกว่าหนึ่งนะคะหรือเขียนนะคะช่วงคำตอบก็จะเป็นเปิดที่ลบสองนะคะ แล้วก็หนึ่งนะคะเป็นวงเล็บแบบเปิดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น คำตอบนะคะของอสมการข้อแรกผ่านไปแล้วนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราลองมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะจาก การแก้อสมการนะคะกำลังสองขึ้นไปนะคะเมื่อกี้นะคะจากสไลด์เมื่อกี้นะคะเราได้ ว่า x ลบหนึ่งนะคะ คูณกับ x บวกสองนะคะน้อยกว่าศูนย์เนี่ยนะคะเราได้ เซตคำตอบนะคะเราวิเคราะห์มาแล้วทีนี้เราลองมาพิจารณาในกรณีที่ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสองนะคะแล้วได้ค่ามากกว่าศูนย์นะคะจากการตรวจคำตอบเมื่อกี้นะคะข้อสังเกตนะคะในกรณีที่ สองวงเล็บนี้นะคะ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสองนะคะแล้วได้น้อยกว่าศูนย์เนี่ยนะคะเราได้คำตอบเป็น ลบสองน้อยกว่า x น้อยกว่าหนึ่งนะคะหรือช่วงเปิด ลบสอง หนึ่งนะคะซึ่งเขียนแสดงคำตอบนะคะบนเส้นจำนวนนะคะก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ในกรณีที่ ถ้าเป็น อสมการที่มากกว่าศูนย์นะคะเป็นอสมการที่มากกว่าศูนย์โจทย์เหมือนเดิมเลยนะคะโจทย์เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหมายจากมากกว่านะคะทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า คำตอบนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะอันดับแรกนะคะที่เราเขียนเป็นวงกลมแบบเปิดนะคะทั้ง ลบสองกับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเครื่องหมายอสมการตามโจทย์ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็จะเป็นวงเล็บแบบเปิดนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาดำเนินการนะคะ วิเคราะห์ดูว่า คำตอบไหนนะคะซึ่ง จะสอดคล้องกับอสมการที่มากกว่าศูนย์นะคะที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้นะคะ อันแรกนะคะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนะคะลองดูจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนั่นก็คือจำนวนที่ไปทางขวาของหนึ่งเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งเรายกตัวอย่างที่นี้นะคะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งเช่นถ้า x เป็นสองเนี่ยนะคะเราก็นำสองนะคะมาแทนในอสมการนะคะก็จะเห็นว่านะคะถ้าเรานำสองนะคะมาแทนที่ x ในอสมการเนี่ยจะได้อสมการที่มากกว่าศูนย์จริงนะคะเพราะว่า สองลบหนึ่ง นะคะคูณกับสองบวกสองเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่ซึ่งมากกว่าศูนย์จริงนั่นเองนะคะะทีนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะได้ คำตอบนะคะก็คือจำนวนที่อยู่ทาง ขวาของหนึ่งนะคะนั่นก็คือจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนะคะต่อมานะคะเราลองมาเทส ตัวที่เป็นคำตอบนะคะนั่นก็คือจำนวนที่ x น้อยกว่าลบสองนะคะจำนวนที่ x น้อยกว่าลบสองก็คือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายนะคะของลบสองเรายกตัวอย่างมาสักหนึ่งจำนวนนั่นก็คือ x เท่ากับลบสามจากนั้นนะคะเรานำ x เท่ากับลบสามเนี่ยนะคะมาแทนที่นะคะในสมการแทนที่ x ในอสมการนะคะเราก็จะได้เป็น ลบสามลบหนึ่งนะคะคูณกับลบสามบวกหนึ่งเนี่ยได้มากกว่าศูนย์จริงนะคะนักเรียนดูนะคะเดี๋ยวแสดงการคูณให้ดูนะคะลบ สามลบหนึ่งเนี่ยได้ค่าเป็นติดลบสี่ นะคะจากนั้นลบสามบวกสองเนี่ยได้ค่าเป็นติดลบหนึ่งนะคะจากนั้นเราเอาลบสี่คูณกับลบหนึ่งก็ได้ค่าเป็นบวกสี่ซึ่งมีค่ามากกว่าศูนย์จริงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น คำตอบนะคะที่อยู่บนเส้นจำนวนนะคะที่อยู่ทางซ้ายของเครื่องของลบสองเนี่ยนะคะไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะจึงเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องนะคะที่ใช้ได้กับอสมการนี้นะคะกับอสมการนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยสรุปได้ว่าเซตคำตอบของอสมการ x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสองมากกว่าศูนย์เนี่ย คือ x โดยที่ x น้อยกว่าลบสอง หรือ x มากกว่าหนึ่งเขียนช่วงคำตอบได้นั่นก็คือ ช่วงเปิดอนันต์นะคะติดลบ infinity นะคะถึงลบสองนะคะวงเล็บแบบเปิด union กับช่วงเปิดอนันต์นะคะเปิดที่หนึ่งไปจนถึง infinity นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนคำตอบนะคะแบบช่วงนะคะแบบเส้นจำนวนนะคะแล้วก็การเขียนแบบเครื่องหมายนะคะที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ค่ะโจทย์ต่อมานะคะการแก้อสมการนะคะ โจทย์นะคะ x ลบสองทั้งหมดคูณกับ x บวกสาม น้อยกว่าศูนย์นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมาพิจารณาคำตอบนะคะเราก็จะมาพิจารณาคำตอบได้ดังนี้นะคะค่าที่ทำให้นะคะค่าที่ทำให้เท่ากับศูนย์เนี่ยนะคะค่าที่ทำให้เท่ากับศูนย์เนี่ย เป็นอะไรได้บ้างนั่นก็คือถ้า x เป็นสอง และ x เป็นศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราแทน x ด้วยสอง หรือเราแทน x ด้วยสามเนี่ยนะคะ อสมการนี้นะคะจะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเขียนเส้นจำนวนนะคะ เราก็จะเดาได้เลยว่านะคะ วงกลมแบบที่อยู่ กับเลขสองก็จะเป็นวงกลมแบบเปิดนะคะแล้วก็วงกลมนะคะที่อยู่กับเลขสามเนี่ยก็จะเป็นวงกลมแบบเปิดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ลักษณะของ คำตอบนะคะเพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะไม่มีเท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วว่า จำนวนนะคะที่ทำให้อสมการเท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะมีอยู่สองค่านั้นก็คือสองกับสามนะคะเราก็นำ สองกับสามเนี่ยนะคะมาเขียนบนเส้นจำนวนโดยนะคะวงกลมแบบเปิดเลยนะคะทั้งคู่เพราะว่าอสมการเนี่ยนะคะไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน ได้แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็มาวิเคราะห์คำตอบต่อนะคะจากที่เราเขียนนะคะจากที่เราเขียน เส้นจำนวนนะคะเกิด ทั้งหมดได้สามช่วงที่เราจะต้องมาตรวจคำตอบ ว่าคำตอบนี้อยู่ในช่วงไหนบ้างช่วงแรกก็คือช่วงที่ x น้อยกว่าสอง แล้วก็ช่วงตรงกลางก็คือ สอง น้อยกว่า x น้อยกว่าสามแล้วก็ช่วงที่สามคือ x มากกว่าสามนะคะอันนี้ก็คือเราจะต้องพิจารณาทั้งสามช่วงนี้ว่าช่วงไหนบ้างที่เป็นคำตอบนะคะ โดยวิธีการนะคะตรวจคำตอบช่วงแรกนะคะช่วงของ x น้อยกว่าสองนะคะเราก็หานะคะจำนวนที่ x น้อยกว่าสองเช่น x เป็นหนึ่ง จากนั้นเราก็นำหนึ่งนะคะแทนอสมการ พอนำหนึ่งแทนในอสมการปรากฏว่านะคะได้อสมการที่ไม่จริงนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าหนึ่งลบสอง เนี่ยได้ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบสามเนี่ยนะคะได้ลบสองคูณกันแล้วได้สองซึ่งสองเนี่ยน้อยกว่าศูนย์เนี่ยนะคะไม่จริงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่เป็น x น้อยกว่าสองเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะจึง ไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะคะฉะนั้นช่วงนี้นะคะจึงไม่ใช่ละนะคะจากนั้นนะคะเรามาพิจารณานะคะในช่วงที่สองนะคะนั่นก็คือ x เนี่ยอยู่ระหว่าง สองกับสามนะคะ x อยู่ระหว่างสองกับสามเราก็ยกตัวอย่างเช่น x เป็น สองจุดห้า นะคะเราก็นำ x เป็น สองจุดห้า เนี่ยแทนในอสมการปรากฏว่าได้อสมการที่เป็นจริงนะคะเพราะว่านักเรียนดูนะคะ สองจุดห้า ลบสองเนี่ยนะคะได้ ศูนย์จุดห้า จากนั้น สองจุดห้า นะคะ นะคะ สองจุดห้า เอ่อลบกับสามเนี่ยนะคะได้ ติดลบอันนี้ได้เป็นเอ่อ ศูนย์จุดห้า นะคะ ได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ได้ติดลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ ปรากฏว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า คูณกับ ติดลบนะคะติดลบ ศูนย์จุดห้า เนี้ยนะคะก็จะได้ค่าเท่ากับนะคะ จะได้ค่าเท่ากับติดลบ ศูนย์จุด สองห้า นะคะ เพราะฉะนั้นจึงน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเป็นจริงนะคะ อ่าอันนี้เป็น เทสในช่วงที่สองนะคะต่อไปเราก็จะมาทดสอบ อดูในช่วงที่สามว่า ตรวจคำตอบแล้วได้จริงไหมอ่ะช่วงที่สามคือคือ x มากกว่าสามเช่นเราให้ x เป็นสี่นะคะเมื่อให้ x เป็นสี่แล้วนะคะเราก็นำสี่มาแทนใน อสมการปรากฏว่าได้อสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะเพราะว่า สี่ลบสองเนี่ยนะคะอันนี้ได้สองนะคะจากนั้นนะคะสี่ลบหนึ่งได้หนึ่งนะคะก็จะได้คำตอบนะคะเป็นเท่ากับสองซึ่งสองเนี่ยนะคะน้อยกว่าศูนย์เนี่ยไม่จริงนะคะไม่จริงเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ช่วงคำตอบนั่นก็คือช่วงที่อยู่ตรงกลางนะคะระหว่างสองกับสามนั่นเองนะคะเราก็เขียนเส้นจำนวนแสดงคำตอบนะคะได้แบบนี้และเขียนเซตคำตอบนะคะของ ตามที่โจทย์กำหนดนั่นก็คือเซตคำตอบของอสมการลบสองทั้งหมดคูณกับ โทษทีค่ะ อสมการ x ลบสองทั้งหมดคูณกับ x ลบสามน้อยกว่าศูนย์ คือเซตของ x โดยที่สองน้อยกว่า x น้อยกว่าสามเขียนช่วงคำตอบเขียนช่วงคำตอบนะคะที่เป็นวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็จะได้เป็นเปิดที่ สอง นะคะ แล้วก็ ถึงสามก็จะเป็นวงเล็บแบบเปิดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเขียนคำตอบได้ครบถ้วนนะคะทั้งสามรูปแบบค่ะ ค่ะอสมการต่อมานะคะ x ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบห้าน้อยกว่าศูนย์นะคะข้อนี้จะแตกต่างจาก ที่ผ่านมานะคะโจทย์กำลังสองที่ผ่านมาเพราะว่าข้อนี้เรายังไม่ได้แยกตัวประกอบนะคะดังนั้นเราก็ดำเนินการขั้นแรกเลยนั่นก็คือการแยกตัวประกอบนะคะของ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบห้านะคะก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบห้าทั้งหมดคูณกับ x บวกหนึ่งนะคะแยกได้สองวงเล็บแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็พิจารณาดูว่าค่าที่ทำให้ ได้เท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะมีอยู่สองค่านั่นก็คือ x เท่ากับห้า แล้วก็ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะนำ ห้า กับลบหนึ่งเนี่ยมากำหนดเป็นช่วงนะคะบนเส้นจำนวนนะคะจำนวนที่อยู่ทางทางซ้ายเนี่ยจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวานะคะจากนั้น เราก็จะดำเนินการนะคะนำสองค่านะคะเหมือนที่ครูบรรยายเมื่อกี้นะคะมาเขียนบนเส้นจำนวนโดยนักเรียนคะ เวลาที่เราเขียนวงกลมนะคะบนจำนวนที่เป็นลบห้าลบหนึ่งกับห้านะคะจะต้องเป็นวงกลมแบบเปิดเพราะว่าเครื่องหมายอสมการตามโจทย์นะคะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนวงกลมนะคะบนลบหนึ่งกับห้าได้เป็นวงกลมแบบเปิดจากนั้นเมื่อเราเขียนนะคะวงกลมนะคะบนเส้นจำนวนได้แบบนี้เกิดช่วงที่เราจะต้องพิจารณาคำตอบอยู่ทั้งหมดสามช่วงนะคะนั่นก็คือช่วงแรกก็คือช่วง x น้อยกว่าลบหนึ่งก็คือช่วงมาฝั่งนี้นะคะ ช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงที่อยู่ระหว่างนะคะระหว่าง ลบหนึ่งกับห้าช่วงที่สามก็คือช่วงที่มากกว่าลบห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น สามช่วงนี้เราจะมาพิจารณาคำตอบนะคะโดยการตรวจคำตอบนะคะ ช่วงแรกนะคะ x น้อยกว่าลบหนึ่ง x น้อยกว่าลบหนึ่งอย่างเช่น x เป็น ลบสองนะคะเราก็นำลบสองนะคะมาแทนที่ค่าของ x ในอสมการนะคะปรากฏว่าเมื่อนำลบสองมาแทนนะคะอสมการที่เราแยก ที่เราแยกตัวประกอบมาแล้วนะคะปรากฏว่าอสมการนั้นไม่เป็นจริงนะคะเพราะว่าลบสองลบห้านะคะ คูณกับลบสองบวกหนึ่งนะคะมีค่าเท่ากับเจ็ดซึ่งเจ็ดเนี่ยมันไม่ได้ มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมันไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จึงไม่พิจารณานะคะมาเป็นคำตอบนะคะต่อไปนะคะช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงที่ x นะคะอยู่ระหว่าง ลบหนึ่งกับห้านะคะเช่น x เป็นศูนย์นะคะเราก็นำศูนย์นะคะมา แทนค่า x ในอสมการนะคะในอสมการที่เราแยกตัวประกอบแล้วปรากฏว่าได้อสมการที่เป็นจริงนะคะเพราะว่าเมื่อนำศูนย์มาแทนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ค่าเนี่ยเท่ากับลบห้าซึ่งน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเป็นจริงนะคะต่อมาช่วงที่สามที่เราจะพิจารณานั่นก็คือช่วงที่ x มีค่ามากกว่าห้านะคะเช่น x เป็นหกนั่นเองนะคะเมื่อนำ x เท่ากับหกนะคะมาแทนที่ x ในอสมการนะคะปรากฏว่าได้ อสมการที่ไม่จริงนะคะเพราะว่าเมื่อ x เป็นหกแล้วนะคะเราจะได้คำตอบเนี่ยคือเจ็ดซึ่งเจ็ดเนี่ย น้อยกว่าศูนย์เนี่ยซึ่งมันไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนช่วงคำตอบนะคะแสดงคำตอบของอสมการนะคะได้เป็น ค่าที่อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับห้านั่นเองนะคะจึงสรุปคำตอบได้ว่าเซตคำตอบของอสมการ x ยกกำลังสองลบ สี่ x ลบห้าน้อยกว่าศูนย์คือเซตของ x โดยที่ลบห้าน้อยกว่า x น้อยกว่าหนึ่ง เขียนช่วงนะคะคำตอบนะคะก็ได้เป็นเปิดที่ลบหนึ่ง ถึงห้านะคะก็เป็นวงเล็บแบบเปิดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนนะคะเซตคำตอบที่ครบทั้งสามรูปแบบแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ ค่ะโจทย์ต่อมาเลยนะคะนักเรียนนะคะแปดบวก สอง เอ็กซ์ ลบ x ยกกำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้อง ดำเนินการนะคะเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาเพราะว่า ค่าที่อยู่กับคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองเนี่ยนั่นนั่นก็คือลบหนึ่งนะคะซึ่ง ตัวหน้า x ยกกำลังสองเนี่ยคือติดลบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินการไม่ให้มันติดลบนะคะโดยวิธีการนั่นก็คือเราก็จะนำลบหนึ่งเนี่ยคูณตลอดอสมการแต่นักเรียนอย่าลืมนะคะเมื่อนำลบหนึ่งคูณอสมการแล้วเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนนะคะจากเครื่องหมาย น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะต้องเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เมื่อนำมาคูณแล้วเราก็จะได้อสมการใหม่นะคะเป็นรูปแบบนี้นั่นก็คือจากเดิมเป็นติดลบ x ยกกำลังสองก็จะเป็น x ยกกำลังสองอันนี้ครูเขียนเรียงเลขยกกำลังเลยนะคะจากบวก สองเอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นลบ สองเอ็กซ์ จากแปดนะคะซึ่งเครื่องหมายของแปดคือเครื่องหมายบวกกลายเป็นติดลบแปดอ่ากับเครื่องหมายนะคะจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะคะศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อสมการใหม่เป็นแบบนี้จากนั้นเมื่อเป็นอสมการกำลังสองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการขั้นต่อไปนั่นก็คือการแยกตัวประกอบนะคะซึ่ง x ยกกำลังสองลบ สองเอ็กซ์ ลบแปดนะคะก็แยกตัวประกอบได้เป็นสองวงเล็บดังดังนี้นะคะนั่นก็คือวงเล็บแรกนะคะ x ลบสี่นะคะคูณกับ x บวกสองนะคะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะจากนั้น ค่าที่ทำให้นะคะอสมการเท่ากับศูนย์นะคะก็จะมีอยู่สองค่านั่นก็คือ x เป็น สี่ และ x เป็นลบสองนั่นเองจากนั้นนะคะเราก็จะนำทั้งสองค่านี้นะคะมาเขียนบนเส้นจำนวนนะคะซึ่ง ทั้งสองค่าเวลาที่เราเขียนบนเส้นจำนวนนะคะวงกลมนะคะก็จะเป็นวงกลมแบบปิดนะคะเพราะว่าสมการนะคะ เครื่องหมายเนี่ย เป็นเครื่องหมายเท่ากับศูนย์ด้วยนะคะเป็นอสมการที่เครื่องหมายเท่ากับศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนบนเส้นจำนวนเนี่ยนะคะวงกลมบนลบสองกับสี่จึงเป็นวงกลมแบบปิดนั่นเองจากนั้นเมื่อเราได้ เส้นจำนวนแบบนี้จึงเกิดช่วงคำตอบที่เราจะต้องวิเคราะห์อยู่ทั้งหมดสามช่วงนะคะสามช่วงช่วงแรกนั่นก็คือช่วงที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสอง ช่วงที่สองก็คือช่วงที่ x เนี่ยมากกว่าลบสอง แล้วก็ x น้อยกว่าสี่ ช่วงที่สามก็คือช่วงที่ x มากกว่าสี่นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาตรวจคำตอบนะคะช่วงแรกเลยก็คือช่วงที่ x น้อยกว่าลบสองเช่นอะไรเอ่ย x น้อยกว่าลบสองก็อย่างเช่น x คือติดลบสามเรานำลบสามนะคะมาแทนในอสมการดูซิว่าอสมการเนี่ยมันมากกว่าศูนย์จริงไหมนะคะอสมการมากกว่าศูนย์จริงไหมปรากฏว่าเมื่อเราแทนนะคะด้วยลบสามแล้วปรากฏว่าอสมการเนี่ยนะคะมันได้ ค่านะคะตรงนี้เป็นลบสามลบสี่นะคะได้ได้เป็นติดลบเจ็ดนะคะต่อมาลบหนึ่งเออโทษทีค่ะลบสามบวกสองได้เป็นติดลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเรานำนะคะลบเจ็ดนะคะเมื่อเรานำลบเจ็ดเนี่ยคูณกับ ลบหนึ่งนะคะ จึงได้ค่าเป็นเจ็ดซึ่งเจ็ดเนี่ยมันมากกว่าศูนย์จริงนั่นเองนะคะต่อมาช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงที่ x อยู่ระหว่างลบสอง กับสี่นะคะยกตัวอย่างเช่น x เป็นศูนย์อันนี้ครูยกตัวอย่างตัวเลขที่ง่ายนะคะ x เป็นศูนย์ จากนั้นเราก็นำ x เท่ากับศูนย์เนี่ยแทนที่นะคะ x ในอสมการปรากฏว่าอสมการที่เราได้เนี่ยมันไม่จริงนะคะเพราะว่าเมื่อ x แทนเป็นศูนย์แล้วเราจะได้ศูนย์ลบสี่คูณกับศูนย์บวกสองนะคะซึ่งได้ค่าเป็นลบแปดซึ่งมากกว่าศูนย์เนี่ยไม่จริงนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาทดสอบช่วงที่สามนั่นก็คือ x มากกว่าสี่นะคะ x มากกว่าสี่เช่น x เท่ากับห้านะคะ x เท่ากับห้าเราก็นำ x เท่ากับห้าแทนในอสมการปรากฏว่าเราได้อสมการที่เป็นจริงนะคะเพราะว่าห้าลบสี่เนี่ยได้หนึ่งนะคะแล้วก็ห้าบวกสองได้เจ็ด หนึ่งคูณเจ็ดก็ได้ค่าเท่ากับเจ็ดซึ่งมากกว่าศูนย์จริง เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะบนเส้นจำนวนเรานำมาวิเคราะห์บนเส้นจำนวนก่อนนะคะก็จะได้เขียนคำตอบได้สองช่วงแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็สรุปนะคะเป็นคำตอบนะคะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเซตคำตอบของอสมการแปดลบ สอง เอ็กซ์ โทษทีค่ะแปดบวก สอง เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์คือเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสอง หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่เขียนช่วงคำตอบนะคะก็จะเป็น ติดลบ infinity ถึง ลบสองเป็นวงเล็บแบบปิดนะคะ union ปิดที่สี่ไป infinity ทางบวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนนะคะเซตคำตอบนะคะทั้งสามรูปแบบได้ครบถ้วนแล้วค่ะ